สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆ ของน้าน้อยไลฟ์สไตล์ วันนี้น้าน้อยมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่อยากให้ชาว FC แล้วก็พี่น้องทุกคนได้รับชมรับฟัง แล้วก็พิจารณาดูกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจริงดังคำที่เขาพูดไว้บ่ค่ะ มาเลยค่ะ มาชมวิดีโอเลยค่ะ
FC ลุงพล ถึงลุงพล ถึงหมอปลา ถึงทุกคน ถึงคนที่ไม่ชอบลุงพลด้วยนะฮะ ถึงข่าวอมรินทร์ ถึงไทยรัฐทีวี ผมอยากจะบอกว่า ตอนนี้ผมเห็นกระแสข่าวเยอะมากเลย แบนลุงพลนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ผมในฐานะของคนธรรมดาคนหนึ่ง แล้วก็เป็นแค่คนที่ดูข่าวนี้มาตั้งแต่ต้น ผมอยากจะบอกกับทุกคนอย่างนี้ฮะ ว่าคนที่ไม่ชอบนะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบเลย คุณต้องแยกไว้ระหว่างเรื่องของคดีกับเรื่องของลุงพล สื่อที่ออกมาบอกว่าเป็นการเล่นข่าวจนเลยเถิดเลอะเทอะ ผมอยากจะบอกว่าคุณไม่ผิดเลย สื่ออมรินทร์ทีวีไม่ผิดเลย ถ้าวันนี้อมรินทร์ทีวีหรือไทยรัฐทีวีที่เข้ามาเล่นเรื่องเนี้ย เรื่องข่าวน้องชมพู่เนี่ย ถ้านักข่าวไม่เล่นข่าวลุงพลตั้งแต่ต้น คุณเชื่อเหรอครับว่าวันนี้จะไม่มีแพะ จะไม่มีแกะ จะไม่มีนักโทษที่ชื่อว่าลุงพล กระบวนการยุติธรรม กระบวนการของตำรวจของประเทศนี้คุณเชื่อได้แค่ไหน ถ้าคุณเชื่อคุณดูคดีของบอสอยู่วิทยาสิ ว่าถ้าไม่มีกระแสของประชาชนท้วงติง ถ้าไม่มีกระแสของโซเชียล วันนี้คดีจะสิ้นสุดยังไง วันนี้บอสอยู่วิทยาจะเป็นยังไง สุขสบายไปแล้วนะ กระบวนการยุติธรรม ความกระบวนการการสืบสวนต่างๆ ในประเทศเรา ผมว่ามันก็ตำรวจเขาเก่งละ เขาเก่ง แต่ผมไม่เชื่อในความยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในหลายๆ คดีที่เกิดขึ้นมา ฉะนั้นข่าวอมรินทร์ ถ้าวันนั้นนักข่าวไม่กระโดดเข้าไปเล่นข่าวนี้นะ วันนี้ผมเชื่อเลยว่านักโทษที่ชื่อลุงพลมันต้องเกิดขึ้น มันจะต้องมีแพะแล้วหนึ่งตัว มันจะต้องมีแกะสักหนึ่งตัวในการจบคดีคดีนี้ ซึ่งตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทุกคนกังขา ทุกอย่างมุ่งเป้าประเด็นไปที่ลุงพล อ่ะ อันนี้คือคดีในส่วนแรกนะ ที่ทุกอย่าง ถ้านักข่าวอมรินทร์ไม่เข้ามาตั้งแต่ตอนนั้น ป่านเนี้ยทุกอย่างมันจบไปแล้ว นักข่าวไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ในทัศนะคติของผม ในทัศนะที่ผมมองเห็นที่ผมสัมผัส ผมว่าเขาไม่ผิดเลย ฉะนั้นไอ้พวกที่มาด่าด่าด่าเนี่ยต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนนะครับ ไอ้ที่การแบน เข้าใจตรงจุดนี้ ส่วนที่สอง ทำไมลุงพลถึงมีคนรักขนาดนี้ ทำไมถึงได้มีคนสนับสนุนเขาขนาดนี้ ผมขอถามนิดนึงฮะ ขอถามคนที่มาด่าเขาเนี่ย มึงไปเสือกเรื่องอะไรของเขา ใครจะรักใครใครจะชอบใครมึงไปเสือกอะไร เงินมึงก็ไม่ได้ให้เขา การสนับสนุนมึงก็ไม่ได้ให้เขาถูกไหมฮะฉะนั้น เหมือนกันตอนนี้ผมมาเสือกอะไรที่จะด่าพวกคุณหรือว่ามาว่าอะไรพวกคุณผมก็ไม่ได้อยากเสือกแต่ผมแค่อยากให้คุณเข้าใจในจุดที่คุณควรยืนด้วยจุดที่คุณควรรู้ว่าไม่ต้องไปเสือกเรื่องของเขาถ้าคุณไม่ชอบคุณก็แค่ไม่ดูถ้าคุณไม่ชอบคุณก็แค่ปล่อยผ่านถ้าคุณไม่ชอบคุณก็แค่ช่างแม่ง ช่างมัน ทีนี้ทำไม ตอนนี้ทุกคนถึงได้มีลุงพลถึงได้มี FC มีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือ ถ้าวันนั้น ย้อนกลับไปในคดีนะถ้าวันนั้นลุงพล ไม่ถูกคนชื่อสา ปรามาสด้วยคำว่า ดูเขาสิแล้วดูเราสิ มันคือการเหยียบหยามเหยียบย่ำ คนคนหนึ่งมันคือการดูถูก จากจุดนั้นแหละ ที่ทำให้ทุกคนสงสารลุงพลเห็นใจลุงพลและสนับสนุนลุงพล ลุงพลถึงได้มามีทุกวันนี้มียอดคนดูมียอดคนติดตามมียอดคนวิว มีนู่นนี่นั่นมีการช่วยเหลือให้รีวิวสินค้าเอ่ยอะไรเอ้ยผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่ได้ตามข่าวมานานแล้วนะ แต่ผมเห็นว่ามันมีกระแสอยู่แล้วก็ ถ้าลุงพลเนี่ยไม่แบบว่าไม่ถูกดูถูกณวันนั้นนะก็คงไม่มีคนสนับสนุนอย่างทุกวันนี้ ไม่ได้ออกไปเดินแบบไม่ได้ไป ออกรายการนู่นนี่นั่น เพราะเขาคือคนที่ถูกดูถูกฮะ แล้วดูถูกโดยญาติพี่น้องตัวเอง คนในครอบครัวตัวเอง ดูถูกไม่พอยังใส่ร้าย ให้เขาเป็นนักโทษให้ได้ ให้เขาเป็นผู้ กระทำผิดให้ได้นี่คือสิ่งที่สังคมกังขาและมองเห็นและเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนคนหนึ่ง ฉะนั้นลุงพลจึงได้รับการช่วยเหลือและได้รับการสนับสนุนได้รับการเอ็นดูจากประชาชน เอ็นดูจาก FC นี่คือความจริงที่ ทุกคนควรจะรู้ฮะ ทุกคนควรจะมองเห็นสองจุดนี้มากกว่า ไม่ใช่ออกมาด่าเขาไม่ได้ออกมาเหยียบย่ำเขาไม่ได้ออกมาซ้ำเติมเขา เรื่องนี้มันยังไม่จบ ตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ซึ่งคนร้ายจากที่การคาดการณ์ของหลายๆคนมันมากเกินกว่า การลักพาตัวเด็กไปแล้วมันมีเรื่องอื่นๆเข้ามามีเรื่องของผลประโยชน์ภายใน กกอกอีกเยอะแยะซึ่ง มันเลยจากจุดที่เด็กคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว มันมีอะไรมากกว่านั้นฉะนั้นติดตามกันต่อไปฮะส่วนเรื่องของลุงพลก็อยู่ที่ดุลพินิจของทุกคนถ้าคุณไม่ชอบคุณแค่ปล่อยผ่านไปผมคนหนึ่งอ่ะผมไม่ได้เสพข่าวตรงนี้มานานละผมก็ ช่างแม่งเถอะแต่อย่างน้อยที่ผมมองเห็นณตรงนี้นะผมมองเห็นตอนนี้ ลุงพลไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดละ ลุงพลไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดละ ลุงพลไม่ถูก คนมองว่าเป็นคนกระทำผิดละ ตำรวจมีประเด็นอื่นให้มาจัดการ แต่ก็ยังไม่ทิ้งอะไรต่างๆในกระแสในกระบวนการการสอบสวนหรือการติดตาม ฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปถ้าคนอยากจะติดตาม ในส่วนของลุงพล อันนี้ก็คือการช่วยเหลือการสนับสนุนของ FC แล้วก็คนที่เขาเอ็นดู คนที่เขารักในตัวผู้ชายคนนี้ ไม่ได้รักเพราะเขาเป็นคนดีไม่ดี ไม่ได้รักเพราะเขาเป็นคนช่วยเหลือผู้อื่นแบบพี่บิน ไม่ใช่ คุณต้องแยกแยะนะเว้ย แต่เขารักและเอ็นดูผู้ชายคนนี้ เพราะการถูกดูถูกโดยคนในบ้านตัวเอง ผู้ชายคนนี้ถูกเหยียบย่ำ ถูกดูถูก นี่แหละคือประเด็นที่ทำให้คนรักเขา ฝากไว้ให้คิดนะครับ อีพวกที่ออกมาด่าเนี่ย ฝากไว้ให้คิด คิดเยอะๆหน่อยนะครับ